นมัสการจ้ะหลวงตา วางใดน้ออยู่ดีมีแฮง
เจริญพร ดูจังซี่แล้ว
อยู่จั่งซี้ติ
เออ
อันฐานแล้วอันนั้นฐานพระอันฐานมหาจักรหม้องฐานอิหยังเกาะที่เราเฮ็ดแหมค่ะ
โอ้ธรรมจักร
เออแล้วแล้วบ่จ้า
แล้ว
ป๊าดงามบ่ค่ะ
มาชมเอง
โอ้ยสิได้ไปชมเองอยู่ดอก
ต้องให้ผู้ชมเอง
ติค่ะตื้อยากแท้
คือเขาบอก
ฮะ
ถ่ายรูปให้ไปเบิ่งว่ะ
อันนั้นหม่อมถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่ค่ะ
มอมอิน
สวยอีหลี
ตาย
สีน่ะสวย
ถ่ายรูปไปดูดิล่ะ
ส่งมาให้แล้วค่ะ
แต่ถ่ายลงไปแล้วเขาว่า
จ้า อันหนูเห็นอยู่หนูว่าอู้งามแท้เป็นตาได้บุญหลายแท้ซั่นดอกค่ะ
แมน
รู้สึกแบบมีความสุขน่ะค่ะได้เฮ็ดบุญ
อันใดมันสิสุดยอดทอดสร้างธรรมจักรเนาะ
แม่นค่ะ หนูก็ว่าอยู่
เพราะว่าตอนตรัสรู้ครั้งแรกของพระพุทธเจ้า คือได้ธรรมจักรวัตนสูตร
อือค่ะ
ยังบุญยังจะไปยิ่งใหญ่เท่าสร้างธรรมจักร
จ้า หนูก็ว่าจั่งซั้นล่ะเห็นแล้วก็รู้สึกมีความสุขทางใจ
โอ้ยบ่มีได้บุญใหญ่เท่านี้แล้ว
จ้า คือสิงามคักเดี๋ยวอั่นมื้อใดว่างๆอั่นเดี๋ยวสิซื้อดอกไม้เข้าไปปลูก
งาม ว่างๆก็เขามาก็ซื้อดอกไม้มานำแน่
ค่ะเดี๋ยวสิซื้ออั่นดอกพวกดอกเฟื่องฟ้า
เพียงฟ้า จัก
ดอกอิหยังที่มันเป็นมันงามๆแล้วก็ทนแดดทนฝนที่มันปลูกง่ายน่ะค่ะ เดี๋ยวสิ
เพียงฟ้านี่ละมันทนแดดทนฝนได้
เอาแต่เฟื่องฟ้าบ่ค่ะ อ๋อ อันหลวงตา
อย่างอื่นมันบ่ทนแดดทนฝน
จ้า หลวงตามีโตดีให้หนูบ่งวดว่างหั้นคือบอกคนถูกอยู่
มันงวดนี่ฝันเป่งๆเลย 3-4 มื้อแล้ว
ติค่ะ โอ๊ยเว้าสู่ฟังแหน่
27
27ตัวเดียวเลยบ่ค่ะ
กับ25นำ
อืม ฝันจั่งใดอั่นหลวงตาเว้าสู่ฟังได้บ่ในความฝันน่ะ
บอกได้อยู่ฝันว่าเขามาบอกเมื่อคืนนี่
อืม
ว่าเขามาสูรีกันเลี้ยงเลข
ป๊าด อืม อัน
ว่า
เขาบอกว่าเลขออกตัวนี้บ่
แม่น ออก 27นี่ล่ะ
อืม จ้า27กับ 2
อาซื้อลอตเตอรี่ซื้อไว้ได้แล้ว2 ใบ
อ๋อค่ะ เป็นจั่งบุญจั่งคุณถูกนี่เนาะถูกจ๊ะๆปังๆนี่เนาะค่ะเนาะสิได้สร้างให้มันแล้วมันงามเนาะสิได้ปั้นปู่พญานาคไว้
แม่น นั่นติ
ใจก็อยากปั้นปู่พญานาคพู้นแหล้วใจน่ะ
มีเล่นตัวเดียวก็ได้เล่นแม่ม27นี่
27เลยแม่นบ่ค่ะ
ตัดสินใจเล่นเลย
แต่ไปมื้อนั้นหลวงตาก็บอก27เนาะที่ว่าฝันว่าขึ้นชั้นบ่ได้น่ะนะ27 28
แม่น นั่นล่ะมันก็ฝันเรื่อยมาเลยจนกระทั่งเมื่อคืนนี่ฝันวังตี
อ๋อ
4วังสิลุกทำวัดนี่
ค่ะ
รวด27ติ่มๆเลยตื่นขึ้นมายังคาตาเลยเงี้ยเยอะ
โอ้ เป้งๆเลยคือฝันเลย27เนาะค่ะเนาะฝันไปโลดแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เลขงามอยู่
มื้ออื่นก็พวกหมู่เพิ่นเคยถือหลับเพิ่นสิมามื้ออื่น
เพิ่นถูกหลายแม่นบ่ค่ะ
เสา
บอก56 หางเดียว
เพิ่นถือหลายอยู่
อ๋อ
บอกหางเดียวนี่ก็สิบอกเพิ่นหางเดียวคือกันล่ะ
สิบอกตัวใดค่ะ
บอก27นี่แล้ว
อ๋อ อุ๊ย เพิ่นก็เนาะ เพิ่นถืกเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนำคือว่าเนาะ ให้เพิ่นมาชม
แม่นแม่น
แม่น มาสร้างมาแปลงซอยกันเนาะค่ะเนาะ ให้มันเป็นวัดเป็นวาเนาะค่ะเนาะ คือว่า
แม่น
โอ้ 27 คักๆ แสดงว่า ถ้าว่าฝัน 4-5 มื้อติดนี่
27
วันพระวันโกนก็ฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่น ฝันตลอดมาเลย
ตั้งแต่มื้อพวกหนูไปถวายเงินนั่น สร้างอันฐานนั่น อันนี้แม่นบ่ค่ะ
เออ
ฝันดี แต่ว่าหนูน่ะบ่ฝันหยังดอก นอนบ่ค่อยหลับจังซี้นะคะ แล้วว่า โอ้ย โทรไปถามหลวงตาก่อนนะ เลขสิออกวันที่ 2 แล้วว่าได้ยินว่า
แต่หมู่เพิ่นเฮ็ดธรรมจักรฝันดีตลอดมาล่ะ
โอ้ ตั้งแต่ตั้งธรรมจักร
ฝันว่าได้กินนั่นกินนี่ ฝันว่าเขามาทำบอกทำบุญ
แต่ว่าเป็นความฝันที่ดีแม่นบ่ค่ะ ความฝันที่ดี แม่น อ๋อ บัดทีนี้มื้อคืนนี่ก่อนตื่นขึ้นตี 4 เนี่ยฝันว่าเขามาบอกคักๆ เลยแม่นบ่ค่ะ 27
เออ ฝันว่าเขามาบอกคักๆ
โอ้ นำ 27 นี่แล้ว 2772 อย่าไปใส่ตัวอื่นเนาะค่ะเนาะ
เท่านั้น นี่เรียนได้ตัวเดียวนี่ล่ะ 2772 กลับไปลามันออกตัวกลับนำนะ
จ้า นั่นล่ะ
จักใบจักหยัง
ค่ามันได้เนาะ ค่าปุ๊บๆ ปังๆ ได้รางวัลใหญ่อยู่ได้บ่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ซอยสร้างซอยแปลง
ว้าย รางวัลใหญ่ก็สบายเฮาแล้ว
ก็บ่แน่ดอก
สุดยอด
อันสร้างอันนั้นพระธรรมจักรนั่น ค่าเพิ่นเตะเข้าให้ว่า โอ้ย
ว้าย บ่แน่แล้ว
เออ มันทุกข์มันยากหลาย เตะเข้าให้มันรางวัลใหญ่กว่านะ
ทุกข์ยาก สิว่า เตะวันที่ 1 ต่ำกว่านะ
แม่น บัดนี้ก็สิสร้างวัดบักอย่างคัก โอ้ย สิแม่นยังบุญยังคุณเนาะ จ้า
แม่น
อันละค่ะ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวอันหนูสิเข้าไปซื้อดอกไม้ ดอกอันนี้ล่ะค่ะ เข้าไปปลูกเนาะ ดอกเฟื่องฟ้าเนาะค่ะเนาะ อ๋อ จ้า ก็ซั่นก็แค่นี้ล่ะค่ะ บ่รบกวนเนาะค่ะเนาะ
อา เจริญพร
สาธุ ขอให้โชคดีเด้อ สาธุจ้า สาธุ